เรื่องราวก้างแมน14 4 4เฮ้ย ไง เราควร move on ได้แล้วสินะเฮ้ย มันจะมัน move on ยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยมันตกมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวตูม เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยมึงน้ำมันระเบิดงั้นเหรอ
สวัสดีสติ๊กแมน โอ้แกนี่เองนะสิฆ่าโซเอลไปนะคนอย่างแกกล้าฆ่าพี่ตัวเองได้เลยอย่างนั้น
กล้าพี่ตัวเองได้นะตัวแกมาก
คนอย่างพี่มันไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลย
เขาว่านะ
เฮ้ยเป็นอะไรของแกนะสติ๊กแมน
แกก็มาว่าพี่ข้าอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้แกฟังอะไรก็ใช่ เออมันเจ็บเลยโอ้ยตำรวจตำรวจจับการมัน
อย่า
เอาไปกินตำรวจ
เจ็บมากเลย
เอาไป
หมวกหายเลย
เขามาหาปลาย
มัน
ซุปเปอร์ไอ้หมวกหายอีกแล้วอ่ะตายไปซะสติ๊กแมน
ยา จูจู ตายแกตายแน่สติ๊กแม น
แกน่ะสมควรตายสติ๊กแมนเพราะว่าแกน่ะบังอาจมาฆ่าเพื่อนสนิทฉันยังไงล่ะย้อนกลับไปตอนที่โซเอนั้นยังไม่ตายผมกับโซเอนั้นเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเขาเป็นคนที่ดีมากแต่ทำให้องค์กรแห่งความชั่วซะงั้นเลยแต่วันนั้นเขาได้ตายต่อหน้าผม ผมต้องทำใจแข็งและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและตอนนั้นผมก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเขาอยู่ต่อไปผมได้ตั้งแต่โทษตัวเองที่ไม่ตอนนั้นผมสามารถช่วยเขาได้แต่ผมไม่ช่วยเขาเลย คือผมได้ทำการแก้แค้นคนที่ฆ่าเพื่อนผม โดยการฆ่ามันยังไงล่ะ
เข้าเรื่องกันดีกว่านะผมว่ามันยืดเยื้อเกินไปแล้ว <laughs> ซอสมะเขือเทศเต็มตัวฉันเลยนะทำได้แค่นี้เองเหรอแกนะ ลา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 เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่านะโอ้โหชัดเจนเลยสติ๊กแมนโอ้โหฉันมาช่วยแล้วสติ๊กแมนโอ้โหเจ็บหน้า ไม่เป็นไรอย่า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 
อะไรของมันเนี่ย โอ้ย เริ่มเพื่อนเบื่อนายแกตายเจ้าตาย
โอ้ ยเจ็บโอ้
จริงๆเลย
ยเจ็บไปเลย
ฮะไอ้ทาฉันเหรออ๋อ
ว่าแต่แกเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
ฉันน่ะมีนามชื่อว่าทาชีแต่ที่ชา
อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ชื่อทาชีนะจ๊ะ
ให้
ว้าวขอบคุณมากมากครับผมดีใจมากเลยอย่าเปิดนะส้มฮะอะไรฮะ
นี่คือของขวัญที่พิเศษนะ
ฮะ
แกโดนจับตากข้า
เฮ้ยเมื่อวานเราจ่ายค่าหมูกระทะแบบแพงเลย
นายไม่ต้องบ่นเลยเรายังไงเราก็แพ้อยู่ดีเพื่อน อายาเมโร
อะไรของแกเดี๋ยวส้มเฮ้ย
อะไรของส้มเนี่ยเฮ้ยส้มมาทำอะไรที่นี่ไป ช่วยสนิกแม่กับข้าซะ
กับส้ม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 
รับทราบครับคุณส้ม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  เราไปช่วยสติ๊กแมนกันเพื่อน เนี่ยต่อไปเนตซะเยอะเยอะ ทำไมใช้ร่างใครไม่ได้เลยอะ
ก็เพราะว่าพลังข้าคือการดูดพลังของร่างต่างมาเป็นพลังงานข้าอย่างเงี้ย
เฮลิกแมนนายสู้กับชายคนนั้นไปเราจะสู้กับตรงนี้เองโอเค ได้ เขาบอกว่าข้าจะจัดการคนนี้ยังไงล่ะ ทีชา
โอ้โห
นี่เอาไป
เก่งดีนี่ แม่เก่งยังไม่เท่าฉันยังไงล่ะ
แกได้ตายไม่ดีแน่ทีชา โอ้เรา เอาไปอีกหนึ่งมันนะครับ
และแกก็ต้อง
โอ้ยเจ็บจังเลยเนี่ยโอ้ย เอาไปอีกหนึ่งมันนะจ๊ะ เอาร่างฉันคืนมา เริ่มมีพลังแล้ว ตอนนี้คุณต้องยึดร่างคราแล้วสะบัดปีกทอร์นาโด เฟีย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 
พลังหินมหาปราย เฟียวเฟียวเฟียว
What the hell me โอ้หามาจากไหนเนี่ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บมากเลยโอ้ย บามันเอาหินมาจากไหนกันหมดเนี่ยนี่เกือบโดนแล้วคนหล่อที่ก็ไม่โดนแล้วแหละโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
พลังดูดร่างกลับมา
บ้านะพลังของข้า เฮ้ยมันกัดการที่ชากับท่าเธอพวกพอ
รับทราบ
รับทราบ
รับทราบครับรับทราบ
หน้านี้มันไม่โดนได้ยังไงเนี่ยโอ้โหไม่นะโอ้ยอะไรกันมันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยไม่โดนได้ยังไงโปโอ้ยไม่มันไม่ได้โปไปเจอ จังหวะนี้แหละพลังเพิงปัตตานี
กลางอาณาเขตป้องกันทั่วบริเวณกลางป่า
โอ้โห
กลางปลามาจากไหนครับเพื่อน
เนี่ยแตกไปซะ ไปซะ เย้ เย้
ระเบิดกองคันสุดยอด
โอ้โหเกาะแตกเป็นเสียงๆนะครับ ไม่นะไม่ ไม่นะ เจ้าหมอนั่นมันแข็งแกร่งกันไปแล้ว
คนอย่างแกไม่สมกับเจ้า
อยู่ในโลก
นี้ไปตายซะ
เพื่อนเรา อย่า เอาไปหนึ่งดอก
โอ้ยเหลืองถูกยิงเหรอไม่นะ
รีบไปจัดการมันซะ แกนะแกอย่า
อะไรกันอะไรกันแค่นี้ก็โกรธอย่างนั้นเหรอ งั้นเจอนี่นายเล็บขบม่วงลิติพิษ
แดงหลบไป ฮะ นี่มันอะไรกัน ไม่นะแดง แกนะแกสมควรตายไปซะ
พูดมากน่ารำคาญจริง
โอ้ยเจ็บนิดเดียวเองเดี๋ยวว่าเข้ามาอีกสิ
เข้ามาเหรอได้เลยเจ้าคนอ่อนแอ ฉันเจอนี่เข้าไปหน่อยสปีดโอ้ ลูกทีมตะหน้า ปิ้วไปไกลๆจ้าเอ๋จะไปไหนล่ะสติ๊กแมนตูมตายไปซะ
ตูม
พลังขั้นสุดยอดตายไปซะเถอะ
แกนะ ได้ตายไปนานแล้ว ชิง ด
แกเกิดมาใหม่สินะ
ูมตายไปซะ
ไปตายซะ
เย้ พลังอันตี มาดปืนใหญ่
อารามฟีนิกเบีย
ยา พลังไปสติ๊กแมนเอาพลังไปเอาพลังไปเทคแบบตัวหล่อเอาพลังไปตายฉลาดมากเอาพลังไป แข็งแกร่งขึ้นแค่เพิ่มสีเทาเข้าไปเย้ เย้
มันยังไม่จบหรอกเพราะข้าตัวใหญ่ได้ยังไงล่ะ
มันคงจบแล้วสินะ ชีวิตเรา เฮ้ยอะไรเสียงร้อนๆหลังเรา เฮ้ยคุณตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจเอ้ยคุณตำรวจมาอีกสองคนโอ้โห เกมอีเกมตำรวจจะสู้ฉันได้ยังไงสติ๊กแมนอะไรกันนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยเยอะแยะเลยเฮ้ยอะไรน่ะได้ฟื้นฟูได้ยังไงเนี่ยโอ้โหตัวอะไรนี่โอ้โหตัวอะไรอ่ะ ตำรวจมาช่วยผมเหรอครับตำรวจไม่อ่ะมันไม่อ่ะไม่แค่ลากหัวเอาวันนึงมันจดมาช่วยแต่ยังไงก็ multiverse บุกมันเลย เย้
ยา
ขอบคุณมาก แป๊บนึงฉันว่ามันแปลกๆนะตรงนั้นนะแต่ข้างงนะเวลาตีมันเหมือนตีอากาศมากเลยเกนแกไปห้องนั้นบนที่ข้าว่ามันแปลกๆมันมีไฟฉายมาเลยรับทราบครับรับทราบรับทราบนี่ต้องใช้พลังนี้แล้วสินะมาซูเปอร์เอาโอดีนขั้นที่สองไปเลยไงล่ะไฟนั่นมันเครื่องฉายภาพโทรทัศน์อย่างนั้นเหรอทิ้งไปซะพังไปเลย
แกไปเลยนะแกเนี่ยอุ้ยแพ้สำเร็จแล้ว
หมุนล้ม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 เอาไม่ล้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มล้มแล้ว
เดี๋ยว
ข้าว่ามันจบไปจังเลยเฮ้ยจบไปเกิน
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้นี่ไงนี่ทุ่มเก่งดีนี่พวกแกที่รู้ทางความฉลาดของข้าแต่ก็มาสิครับ
มันถึงเวลาสินะที่เราจะจัดการแก เฟียว เฮ้ยมานี่ เออตูเอาไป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 หนีต่อยนะโอ้ยเกือบโดนหายเหมียนี่เอาไปนี่นี่เสยคือ ต่อยคือครับแต่คือนี่โอ้หลบได้ครับโอ้ยเจ็บนั่นแต่ต่อยคือครับเตะต่อยขาไอ้ตอนพัดนี่ต่อยหน้าเข้าไป
แค่นี้แหละแกสู้ฉันไม่ได้หรอกงั้นเจอแน่นอนเริ่มควบม่วงเมืองจินพีชพีชพีช
อย่า ตายแน่แกน่ะเอ้ยเกือบโดนไปแล้วเล็บขมมันที่พีของแกน่ะแต่ว่าข้าละอ่านก้าวขึ้นไปของแกได้หมดแล้วหลบดีแบบดิจิตอลโอ้ โด เลเลยังนี่ก็พีใช่ไหมโอเคมี มีต่ออะไรก็ฟ้า ฟ้าแล้วก็ ดอนนะจะใช่ใช่นะดอนยายนี่ดอนแล้วก็ลาใช่ไหมน่าจะใช่แหละนี่ที แล้วก็โดนอีกรอบหนึ่ง กำมัดต่อย เจ็บเจ็บนะครับเอาไว้นี่เลยโอ้โห โอ้
อะไรขนาดนี้ดิ ตึกขนาดนี้มันน่าจะไปพังโอ้ยไหนเรา ดาวคานทางกับโลดไปล้านหนึ่งมั้งโอ้ยปิวมาจากโลกแล้วก็ดาวคานแตกตูมโอ้ยอะไรขนาดนั้น เอสกาเปามันจริงมาสิวะ ตายตายตายตูมตูมตูม อะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยแกอะไรเนี่ย
แกคงงงสินะว่าที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยแกสติ๊กแมนอยู่ไหน โอ้โหอยู่นี่นี่เองเหรอสติ๊กแมนค่ะเดี๋ยวนะ ว่าแกมาที่นี่ตอนไหนเนี่ยเฮ้ยคือว่าข้าอยู่ในมิติอะไรของเจ้านะเหรอ
แกคงงสินะว่าที่ไหนแต่ว่านะแกอยู่
เราอยู่ในมิติความตาย
เฮ้ยไม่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 หรือว่าเราอยู่ ไม่ไม่ไม่ คือนายกับข้าเนี่ยอยู่
อ๋อเราอยู่ในห้วงเวลาแน่เลย
เฮ้ยอะไรของแกนะ ฟังนายว่าแกอยู่ไหน อยู่
โอ้ยช่างมาแล้วขี้เกียจฟังมาเถียงกันทำไม
แกอยู่ในมิติกระจกยังไงล่ะ ข้าสามารถควบคุมมิติกระจกของข้าได้
ยา
ตายซะแบะแบะแบะ
ตามนรกแผดเผา ฟิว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 ตายแน่นอน100%
เออตายซะแก นี่มันตะปู พุ่งทะลวง พุ่งทะลวงเข้าไป <laughs> พุ่งทะลวง <laughs>
โดนข้ารอแล้ว <laughs> จะตายซะ
โอ้ยโดนกับดักมันจนได้ไหมนะ
พุ่มน้ำตกนะ
ไม่นะ ไม่
จังหวะนี้แหละไปตายซะ
มาสิ แล้วแกจะได้ตายไวๆเอ้ยยิดเจียวโอ้ยสตาร์บอสซีสตาร์บอสซี
นี่ไง ตายไปซะ สตาร์บัสเตียน
ไม่
ขี้เกียจวาดหัวสุดยอดมากเลย
ขี้เกียจว่าเฉยๆนั่นแหละไง เป็นไงเออชิบึบเฮ้ย
จังหวะนี้แหละสปูปูมตายไปซะ
ปะปะปะเป็นไม่ได้
แต่มันเป็นไปแล้วล่ะนะ
<laughs> ข้าเคยบอกใช่ไหมว่าข้าคุมที่นี่นะ มิติกระจกบิดเบี้ยว
What อะไรกันเนี่ย What
<laughs> แกคิดจะฆ่าฉันสินะ ก็มาสิ เข้ามาเลยโอ้แกจะโดนฆาตกรอมองอัดปิดฉาก ชาร์จก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงตูมตายไปซะอย่า
ไม่นะเราต้องแก้แค้นให้โซเอก่อนนะ
ยกเลิกมิติกระจก เอ๊สติ๊กแมนกลับมาแล้วเย้
เย้ แม นกลับมาแล้วเย้
<laughs> แน่นอน <laughs>
แกโหดดีนี่ <laughs> ปาไป300กว่าเฟรมเลย
ฉันคิดว่านะนายควรรู้เรื่องนี้เอาไว้นะ ฉันก็เสียใจเหมือนกันที่ฉันแทงมือไปใส่ท้องพี่ด้วยตัวเอง และฉันก็เกือบจะมุดออนด้วยแต่ก็ต้องเสียใจอยู่ดี ฉันคงไม่อยากให้เขาแก้แค้นให้หรอกนะ
แกก็พูดถูกนะข้ารู้สึกจะช้า <laughs> ไม่นะใครมันยีอะไรมา
ไม่นะทีชา ตูมโอ้โหก็เดินไปทั่วบ้านทั่วเมืองเออ
<laughs> ตายแล้วสินะ <laughs>
ชื่อเนปาลทำงานให้กับองค์กรฮีโร่
เพราะฉะนั้นแล้วนะ ขอเข้าแก๊งพวกนายหน่อยสิ
กดไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ คุยกันท้ายคลิปนี่คือ แบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ คือ เราสร้างมาทำไม แล้วก็เรามาคุยกันนั่นแหละครับ ผมมีคือเรื่องระบายนั่นแหละครับ ไม่ได้คุยกันท้ายคลิป ทุกคนอยากให้ผมสร้างแบบนี้อีกไหมหรือว่าอยากให้อะไรเพราะว่ามันสนุกครับ แต่ ผมชอบนะแต่เดี๋ยวมาบ่นเรื่องงานก่อนคือเรื่องงาน โอ้โห ผมทำไอ้สติ๊กแมนไป3 นาทีเฮ้ยใช่สิ300กว่าเฟรม ทำพากย์เสียงอีก200กว่าเสียงทั้งหมดนะครับทุกคน และก็ ทำเป็นตอนนี้น่าจะ8 ชั่วโมงแล้วมั้งครับทุกคนตอนนี้เนี่ยโอ้โห แล้วผมมาพากย์ ช่วง4 ทุ่มจนถึง6 ทุ่มเลยอะทุกคนหรือเที่ยงคืนโอ้โหสุดยอดมาก <laughs> สุดยอดจริงๆเลยโอ้โห และคือ ใช่ครับคนก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนก็ผมก็ทำและก็ ผมจะบอกนะว่า ช่องผมทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีคนติดตามไม่ค่อยดูเลยผมงง <laughs> ผมกำลังงง <laughs> โอ้ยดูคลิปผมสิทุกคนคลิปผมไม่ค่อยมีคนดูอาจจะเป็นเพ่อผมอาจจะไม่ลงคลิป แต่ผมจะพยายามลงคลิปให้มากมากขึ้นนะครับทุกคนไม่เหมือนรอบที่แล้วนะที่รอบที่แล้วหายไปประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเช่นไอตอนแบบที่ TK ไม TK ดังนะแบบเลือกฝั่งเนี่ยห่างไปโอ้โห1 เดือนได้ทุกคนโอ้โห ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ผมหายไปนานขนาดนั้นนะ ก็เพราะว่าผมขี้เกียจลงคลิป ได้ครับ ทำพี่ครับขี้เกียจลงคลิป โอ้โห คนแล้วผมก็คือคนดูผมหายไปเลยจากตอนแรกๆคนดูประมาณ30 20อัพขึ้นตอนนี้ คือ21 20 13 11แล้วก็ไปถามตอนคลิปล่าสุดนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย ถ้า ใคร อยากดูสติ๊กแมนอีกก็ช่วยฝากแชร์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย